ยาก็มาอัปเดตขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับสามต้นนี้นะครับ <laughs> หลังจากได้มาอ่าหนึ่งหนึ่งแง่งหนึ่งแง่งประมาณสี่นิ้วก็ตัดสามสามท่อน <laughs> ก็อ่าได้ต้นมาสามต้นนะครับ แล้วก็ขอทองแก้เหลือรอดอยู่สองต้นกับอีก หนึ่งหัวแน่นอนนะครับ ที่อ่ามีต้นอ่อนโผล่ขึ้นมานะครับนี่นะครับ อ่าครับ อ่าวันนี้ลุงยาก็จะมาอัปเดตต้นอ่าขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ อ่า <laughs> สามต้นนะครับทรงต้นก็ต้นนี้ก็ต้นโตแล้วนะครับ ก็ อ่าใบที่สีแล้วนะครับสำหรับขมิ้นขาวปัดตลอดทรงต้นก็อ่ามีประมาณนี้นะครับ ไม่มีขนอ่อนนะครับ เขียวทั้งต้นเลยนะครับ ก็ต้นยังโตได้อีกนะครับสำหรับขมิ้นขาวปัดตลอด ไม่ว่าจะทำมวลสารใดๆก็ตามหรือสร้างพระ หรือหุงต้มยา ยาสมุนไพรต่างๆ จะต้องมีขมิ้นขาวปัดตลอดเป็นตัวประสานนะครับ ขมิ้นขาวปัดตลอดเป็นว่านที่ประสานพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณและประสาน ว่านยาต่างๆ ให้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับสำหรับอิทธิฤทธิ์ของขมิ้นขาวปัดตลอด อ่าแล้วก็อีกว่านหนึ่งก็จะเป็นอ่า อ่าขอทองแก้นะครับ ขอทองแก้อ่า ทรงต้นก็จะเขียว เขียวเหมือนกับอ่าขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ อ่าลุงยากู้ <laughs> เนื่องจากว่าเน่าหมดเลยนะครับ ก็เหลือรอดอยู่สองต้นแล้วกับอีกหนึ่ง อีกหนึ่งหัว แล้วก็มีต้นน้อยๆขึ้นมานะครับ ก็เป็นเป็นว่านที่ถอนพิษถอนคุณไสยมนต์ดำต่างๆครับสำหรับขอทองแก้นะครับ การรับประทานยาสมุนไพรของคนเรา ธาตุธาตุในร่างกายไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็แพ้บางคนก็ไม่แพ้นะครับ สำหรับคนที่ทานสมุนไพรเข้าไปนะครับ สมุนไพรทานได้ ทุกคนนะครับ แต่บางคนจะแพ้ในสมุนไพรบางตัวนะครับ เมื่อเราแพ้แล้วเราให้ขุดขอทองแก้ขึ้นมานะครับ ขอทองแก้นะครับ นี่นะครับคือหัวของเขา แล้วนำมาตำผสมกับน้ำซาวข้าวประมาณหนึ่งแก้วทานนะครับ เพื่อ อถอนพิษ แก้อาการเมาของยาพืชสมุนไพรต่างๆนะครับ ขอทองแก้จึงเป็นอาว่านที่ แก้ พิษว่านเมา ต่างๆ และถอนพิษคุณไสยที่ตกค้างในร่างกายนะครับ ถือเป็นสุดยอดว่านอีกว่านหนึ่งนะครับสำหรับขอทองแก้นะครับ อ่ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอ่อ ถือว่า <laughs> เอ่อไม่ผิดหวังนะครับสำหรับขอทองแก้อ่า หนึ่งเสี้ยวหนึ่งเสี้ยวหรือว่าอ่าหนึ่งแง่งนะครับ ความยาวก็ประมาณสี่นิ้วนะครับอ่าคลิป อ่าคลิปก่อนๆลุงยาทำมาสองคลิปแล้วนะครับสำหรับขอทองแก้นะ ไม่ใช่ทองของแก้นะครับขมิ้นขาวปัดตลอด <laughs> ขออภัยนะครับ เอ่อลุงยาก็ทำมาสองคลิปแล้วนะครับสำหรับขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ ก็ อ่าทรงหัวเดี๋ยวลุงยาก็จะ อ่าแปะทรงหัวให้นะครับ ก็ความยาวของทรงหัวก็ประมาณแค่นี้นะครับ อ่าประมาณสี่นิ้วนะครับ ที่ได้มาลุงยาก็สับ สับเป็นสามท่อนนะครับ ก็ อ่าได้สามต้นนะครับสำหรับ อ่าขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ อ่า <laughs> ก็ว่าเดือนอ่าธันวาเดือนธันวาวันที่หกก็เป็นวันอ่ากู้ว่านนะครับ อ่า <laughs> ก็ลองมาลุ้นลุ้นดูกันนะครับ ว่าลุงยาจะได้อ่า ขมิ้นขาวปัดตลอดว่านโบราณว่านอ่าศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ก็คือเป็นว่านที่จะต้อง เข้ากับว่านอ่าประสานว่านทั้งปวงนะครับ จะหุงต้มว่านหรืออ่า สร้างสร้างพระเครื่องมวลสารต่างๆนะครับ ก็จะต้องมีอ่า ขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ ในการอ่า ประจุประจุให้อ่าว่านต่างๆ มีฤทธิ์แล้วก็ประจุอ่าพุทธคุณ ตอนปลูกเสกนะครับ ก็เพื่อให้อ่า พุทธคุณต่างๆ แล้วก็เนื้อว่านต่างๆ ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันรวมในองค์พระนะครับ ก็คืออิทธิฤทธิ์ของขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับ เอ่อสำหรับขอทองแก้ <laughs> เกือบไม่รอดนะครับบุญญาวันนี้ลุงยามาให้ชมสองว่านนะครับสำหรับขมิ้นขาวปัดตลอดเดี๋ยว อ่า อ่านี่นะครับ อ่า คือขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับสองต้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นอ่าขอทองแก้นะครับ ขอทองแก้จะอยู่ด้านนี้นะครับอ่ะนี่นะครับ ขอทองแก้ <laughs> เอ่อ ขอทองแก้ต้นนี้นะครับ เกือบ เกือบไม่รอดนะครับ ลุงยาช่วยชีวิตไว้ได้ทันนะครับ อ่าคลิปก่อนที่ลุงยาทำคลิปก็มีประมาณอ่าห้าถึงหกหัวนะครับ แล้วลุงยาก็หักหักเป็นหัวเล็กๆประมาณสิบหัวนะครับ ก็ อ่า เหลือรอด <laughs> เหลือรอดหนึ่ง อ่าต้นนี้นะครับหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ <laughs> อ่าต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ อ่าครับ <laughs> เอ่อต้นนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ อ่าสี่ใบแล้วนะครับสำหรับอ่าขอทองแก้ นะครับ เอ่อแก้พิษว่านคุณไสยต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดว่านเลยนะครับสำหรับขอทองแก้ นะครับ <laughs> อ่าตรงนี้ก็จะดูโล่งเลยนะครับ เอ่อลุงยาก็เมื่ออาทิตย์ก่อนลุงยาก็กู้กู้ขึ้นมาได้หนึ่งหัวนะครับ กู้ทันเนื่องจากว่า อ่าในคลิปลุงยาปลูกเขาต้นเขายังไม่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 โตเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลุงยาจะเปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะครับ อ่ะครับก็ <laughs> เอ่อคลิป คลิปก่อนที่ลุงยาปลูกขอทองแก้ลุงยาปลูกแนวนี้หมดเลยนะครับ แนวนี้นะครับ แล้วทีนี้ เอ่อหัว หัวยอดยอดเขาก็โผล่สั้นๆแบบนี้นะครับโผล่แบบนี้นะครับ สั้นๆนะครับ อ่าไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ กล้องนะครับ แล้วก็ ลุงยาก็ปลูกนะครับ แล้วเกิดฝนตกหนัก สองสาม วันนะครับ ช่วงนั้น อ่าบริเวณนี้เน่าหมดเลยนะครับ ก็อ่าเหลืออยู่ สองต้นนะครับ ต้นนี้กับต้นนี้นะครับนี่นะครับ อ่าสำหรับขอทองแก้นะครับ แล้วลุงยาก็ช่วยเหลือกู้เขาขึ้นมาได้หนึ่ง อ่าหนึ่งหัวนะครับ <laughs> ก็ใส่กระถางเพาะชำไว้ก่อนนะครับ เพื่ออ่าให้ต้นเขาโตลุงยาก็ถึงจะ อ่านำมาปลูกนะครับ ก็อ่า เหลือรอดต้นนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ต้นนู้นแล้วก็อีกหนึ่งหัวนะครับสำหรับขอทองแก้ แก้พิษคุณไสยต่างๆนะครับ มนต์ดำต่างๆ หรือเราไป ทานเห็ดเมาหรือทานว่านยาที่เมาบางคนว่านยาว่านยาสมุนไพรเนี่ยนะครับ มาธาตุของคนเราจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลา อีกคนหนึ่งทานไม่แพ้อีกคนหนึ่งทานแพ้นะครับสำหรับสมุนไพรต่างๆนะครับ ในการทานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ในการใช้เนาะ เมื่อเราแพ้สมุนไพรตัวนั้นๆที่ทานนะครับ ก็ถอทองแก้เนี่ยนะครับ นี่นะครับขุดมานะครับ แล้วก็ตำผสมกับน้ำซาวข้าวนะครับหนึ่งแก้ว แล้วก็ดื่มนะครับ ก็จะถอนพิษเมาแพ้อาการแพ้ต่างๆ คลื่นเหียนอาเจียนและวิงเวียนศีรษะต่างๆ แม้แต่พิษคุณไถคุณไสยที่ตกค้างก็ อิทธิฤทธิ์ของขอทองแก้นี่ก็ถอนถอนได้นะครับ เอ่อ ก็คลิปนี้ลุงยาก็มาอัปเดตขมิ้นขาวปัดตลอดนะครับสามต้นนี้นะครับ <laughs> หลังจากได้มาอ่าหนึ่งหนึ่งแง่งหนึ่งแง่งประมาณสี่นิ้วก็ตัดสามสามท่อน <laughs> ก็ได้ต้นมาสามต้นนะครับ แล้วก็ขอทองแก้เหลือรอดอยู่สองต้นกับอีก หนึ่งหัวแน่นอนนะครับ ที่มีต้นอ่อนโผล่ขึ้นมานะครับนี่นะครับ นะครับ <laughs> เกือบอ่ากู้ เกือบกู้ขึ้นมาไม่ทันนะครับสำหรับขอทองแก้ เอ่อ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการปลูกว่านหัวว่านต่างๆ เราต้องเพาะเพาะชำในกระถางให้ต้นโตโตก่อนนะครับ จึงลงปลูก อ่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าแล้งไม่เป็นไรนะครับ ช่วงเดือนห้าเดือนหกไม่เป็นไรนะครับ เราปลูกอ่ากำลังงอกกำลังดีนะครับ แต่ถ้าช่วง อ่าสิงหาลุงยาปลูกสิงหานะครับ ขอทองแก้ เอ่อเป็นช่วงที่ฝนตกหนักๆอ่าน้ำน้ำจะ อ่าซึมเข้าไปในหัวว่าน หัวว่านแฉะแล้วก็จะเน่านะครับ เอ่อคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ <laughs> สำหรับขมิ้นขาวปัดตลอดและขอทองแก้เหลือรอดอยู่สองต้นกับอีกหนึ่งแง่งนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ